ในหมู่บ้านเล็กๆ กลางหุบเขา มีกระท่อมไม้หลังเล็กๆ หลังหนึ่ง ตั้งอยู่ริมลำธารใส ยายจันผู้ชรา อาศัยอยู่กับหลานสาวตัวน้อย ชื่อมะลิ ทั้งสองใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย มะลิเป็นเด็กหญิงที่น่ารัก และมีความกตัญญูเป็นอย่างยิ่ง ยายจันมีอายุมากแล้ว สุขภาพไม่ค่อยแข็งแรง มะลิจึงดูแลยายอย่างเต็มที่ ทุกเช้าก่อนดวงตะวันจะโผล่พ้นขอบฟ้า มะลิจะตื่นขึ้นมาทำความสะอาดบ้าน ตักน้ำจากลำธารมาใส่โอ่ง จากนั้นก็หุงข้าวต้มร้อนๆไว้ให้ยายกิน และที่สำคัญ ทุกวัน มะลิจะออกไปเก็บผักป่าและสมุนไพรมาทำอาหาร และหาฟืนมาใช้เป็นเชื้อเพลิงในบ้าน บางวัน มะลิจะช่วยยายสานตะกร้าจากไม้ไผ่ เพื่อนำไปขายในตลาดเป็นการเพิ่มรายได้ วันหนึ่ง ยายจันล้มป่วยลงอย่างหนัก มะลิรู้สึกกังวลใจมาก รีบออกไปตามหมอสมุนไพรประจำหมู่บ้านทันที เมื่อหมอตรวจอาการแล้วก็บอกว่า ยายต้องกินสมุนไพรหายากที่ขึ้นอยู่บนยอดเขาเท่านั้น มะลิจึงตัดสินใจปีนเขาไปหาสมุนไพรชนิดนั้น โดยไม่ลังเล แม้ว่าหนทางจะลำบากและอันตรายเพียงใดก็ตาม มะลิเดินทางขึ้นเขาหลายวันหลายคืน ต้องเผชิญกับสัตว์ป่าและความมืดมิด แต่มะลิไม่เคยย่อท้อ เพราะในใจมีแต่ความรักและความเป็นห่วงยาย เมื่อขึ้นไปถึงยอดเขา มะลิก็พบกับต้นสมุนไพรตามที่หมอบอกไว้ มะลิดีใจมาก รีบเก็บสมุนไพรนั้นแล้วเดินทางกลับบ้านทันที หลังจากการเดินทางแสนเหนื่อยล้าเพื่อไปหายาสมุนไพร มะลิกลับมาถึงบ้าน พร้อมกับสมุนไพรวิเศษที่ช่วยให้ยายจันหายป่วย ยายจันอาการดีขึ้นอย่างรวดเร็ว ทำให้มะลิโล่งใจอย่างมาก แต่เพราะต้องดูแลยายอย่างใกล้ชิด และเดินทางไปกลับยอดเขาหลายวัน มะลิจึงขาดเรียนไปหลายวัน ที่โรงเรียน คุณครูประจำชั้นเป็นห่วงมะลิมาก เพราะมะลิเป็นเด็กที่เรียนเก่ง และไม่เคยขาดเรียนเลย คุณครูจึงตัดสินใจเดินทางมาเยี่ยมมะลิที่บ้านหลังเลิกเรียนด้วยความห่วงใย เมื่อคุณครูมาถึงกระท่อมหลังเล็กๆ ก็เห็นมะลิกำลังดูแลยายจันอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ทั้งเช็ดตัวให้ยาย ป้อนข้าวต้ม และเก็บกวาดบ้าน คุณครูเห็นดังนั้นก็รู้สึกประทับใจในความกตัญญูของมะลิเป็นอย่างยิ่ง ยายจันเล่าเรื่องที่มะลิต้องออกไปหาสมุนไพรบนยอดเขาให้คุณครูฟัง คุณครูยิ่งชื่นชมในความกล้าหาญและความรักที่มะลิมีให้ยาย คุณครูบอกมะลิว่าไม่ต้องกังวลเรื่องการเรียน คุณครูจะช่วยสอนการบ้านและเนื้อหาที่ขาดไปให้เป็นการส่วนตัวที่บ้าน เพื่อให้มะลิเรียนตามเพื่อนทัน มะลิรู้สึกดีใจและขอบคุณคุณครูอย่างมากที่เข้าใจและให้ความช่วยเหลือ หลังจากที่คุณครูได้มาเยี่ยมมะลิที่บ้านและรับรู้เรื่องราวทั้งหมด คุณครูก็กลับไปเล่าเรื่องนี้ให้สามี ซึ่งเป็นครูใหญ่ของโรงเรียนฟังด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ และเต็มไปด้วยความตื้นตันใจ เมื่อเล่าถึงตอนที่มะลิปีนขึ้นยอดเขา เพื่อไปหายามาให้ยาย น้ำตาของคุณครูก็ไหลออกมาด้วยความสงสาร และความภาคภูมิใจในตัวเด็กหญิงตัวเล็กๆคนนี้ด้วย ครูใหญ่ซึ่งเป็นสามีเมื่อได้ฟังเรื่องราวก็รู้สึกประทับใจไม่แพ้กัน ทั้งสองสามีภรรยาได้หารือกัน และตัดสินใจที่จะให้ความช่วยเหลือครอบครัวของมะลิอย่างเต็มที่นอกเหนือจากการสอนหนังสือเป็นการส่วนตัว พวกเขาเห็นว่าลำพังมะลิและยายจันก็ยากลำบากอยู่แล้ว วันรุ่งขึ้น ครูใหญ่ได้นำเรื่องของมะลิไปเล่าให้คณะครูในโรงเรียน และผู้มีจิตศรัทธาฟังทุกคนต่างซาบซึ้งใจในความกตัญญูของมะลิ และร่วมกันบริจาคเงินและสิ่งของเครื่องใช้จำเป็นต่างๆ เพื่อช่วยเหลือครอบครัวของมะลิ แม้ว่าตอนนี้จะมีคุณครูและชาวบ้านคอยช่วยเหลือมากมายแล้ว แต่ในใจของมะลิก็ยังคงมีความกังวลอยู่ตลอดเวลา คุณครูได้สอนให้มะลิทำการบ้านและทบทวนบทเรียนที่ขาดหายไปจนจำเพื่อนทันแล้ว แต่เมื่อถึงเวลาที่ต้องไปโรงเรียน มะลิก็ยังรู้สึกหนักใจที่จะทิ้งยายไว้คนเดียวในกระท่อม ยายจันซึ่งสังเกตเห็นแววตาอันเศร้าหมองของหลานสาว ก็จับมือมะลิมาลูบเบาๆ แล้วพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนว่า มะลิเอ๋ย ยายรู้ว่าหนูเป็นห่วงยาย แต่หนูต้องไปโรงเรียนนะ การศึกษาเป็นสิ่งสำคัญ หนูเรียนเก่ง ยายอยากเห็นหนูเติบโตเป็นคนที่มีความรู้ มะลิเงยหน้ามองยาย น้ำตาคลอเบ้า แล้วพูดว่า แต่ถ้าไม่มีมะลิ ใครจะคอยดูแลยายคะ ยายจันยิ้มอย่างอบอุ่น แล้วตอบว่า ตอนนี้ยายแข็งแรงขึ้นมากแล้ว แถมยังมีเพื่อนบ้านคอยช่วยเหลืออีกนะ หนูไม่ต้องห่วงหรอก ที่สำคัญที่สุดคือ หนูต้องไปเรียนเพื่ออนาคตของตัวหนูเองนะ คำพูดของยายเหมือนแสงสว่างที่ส่งนำทางในใจของมะลิ แม้จะยังมีความเป็นห่วง แต่ใจของมะลิก็บอกว่า ไปเรียนเถอะ เพราะนั่นคือสิ่งที่ยายอยากเห็นมากที่สุด มะลิจึงตัดสินใจกลับไปโรงเรียนอย่างเต็มที่อีกครั้ง
วันเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว มะลิเติบโตขึ้นเป็นหญิงสาวที่ขยันและมุ่งมั่น เธอไม่เคยลืมคำพูดของยายที่ว่าการศึกษาเป็นสิ่งสำคัญ มะลิเรียนอย่างหนักเพื่อหวังว่าจะได้มีอนาคตที่ดี และกลับมาดูแลยายได้อย่างเป็นที่ คุณครูและชาวบ้านยังคงให้กำลังใจมะลิอย่างสม่ำเสมอ ทำให้มะลิมีกำลังใจที่จะสู้ต่อไป เมื่อถึงเวลาสอบเข้ามหาวิทยาลัย มะลิเลือกคณะแพทยศาสตร์ เพราะความฝันของเธอคือการเป็นหมอ เพื่อจะได้รักษาผู้คนในหมู่บ้าน และดูแลยายจันให้มีสุขภาพที่แข็งแรงที่สุดเท่าที่จะทำได้ มะลิทุ่มเทอ่านหนังสืออย่างหนักทุกวัน จนในที่สุด วันที่ประกาศผลสอบก็มาถึง มะลินั่งมองรายชื่อผู้สอบผ่านด้วยใจที่เต้นรัว ขณะที่กำลังจะหมดหวัง เธอก็เห็นชื่อของตัวเองอยู่บนหน้าจอคอมพิวเตอร์อย่างชัดเจน เด็กหญิงมะลิยอดกตัญญูจากกระท่อมหลังเล็กๆ สอบติดคณะแพทยศาสตร์ของมหาวิทยาลัยชื่อดัง ทุกคนในหมู่บ้านต่างดีใจไปกับมะลิ ยายจันดีใจจนน้ำตาไหลด้วยความตื้นตันใจ และภาคภูมิใจในตัวหลานสาว ถึงแม้จะดีใจที่สอบติดคณะแพทยศาสตร์ แต่ความหนักใจก็เข้ามาแทนที่ความสุข มะลิกลับมามองดูสภาพกระท่อมหลังเก่า และยายจันที่อายุมากขึ้นทุกวัน ในใจของมะลิเกิดความรู้สึกสับสน ระหว่างการไปเรียนเพื่ออนาคตที่ดี กับการอยู่ดูแลยายที่รัก การไปเรียนที่มหาวิทยาลัยในเมืองใหญ่ หมายถึงการที่เธอต้องห่างจากยายไปนานหลายปี มะลิกังวลว่าหากเธอไม่อยู่ ใครจะคอยดูแลยายตอนที่ยายไม่สบาย ใครจะคอยหุงหาอาหารให้ยาย และใครจะคอยอยู่เป็นเพื่อนยามเหงา มะลิคิดถึงแต่ภาพยายจันที่ต้องอยู่ตามลำพัง มะลิเดินเข้าไปในห้องนอนเล็กๆของยาย เห็นรอยยิ้มอบอุ่นของยายที่ยังคงเป็นกำลังใจให้เธอเสมอมา เธอเปิดลิ้นชักเล็กๆข้างเตียง ก็เจอรูปภาพของเธอตอนเด็กที่ยายเก็บรักษาไว้อย่างดี พร้อมกับสมุดบันทึกที่ยายเขียนถึงความภาคภูมิใจในตัวมะลิ มะลิอ่านบันทึกนั้น น้ำตาไหลออกมาด้วยความรักและความซาบซึ้งใจ ในตอนนั้นเอง ยายจันเดินเข้ามาในห้อง แล้วเห็นมะลิกำลังร้องไห้ ยายจันจึงนั่งลงข้างๆ แล้วกุมมือมะลิไว้แน่น มะลิเอ๋ย ยายอยากเห็นหนูเป็นหมอนะ นั่นคือความฝันของยาย ยายจันบอกกับมะลิ หนูไม่ต้องห่วงยายหรอก ตอนนี้ยายแข็งแรงขึ้นมากแล้ว แถมยังมีเพื่อนบ้านคอยช่วยเหลือตั้งมากมาย หนูไปเรียนเถอะ มะลิเงยหน้ามองยาย น้ำตาไหลอาบแก้ม แต่ในครั้งนี้ไม่ใช่น้ำตาแห่งความเศร้าอีกต่อไปแล้ว มะลิรู้แล้วว่าทางไหนที่เธอต้องเลือก เธอจึงตัดสินใจที่จะไปเรียนตามที่ยายฝันไว้ เพราะนั่นคือทางที่ดีที่สุด ที่จะกลับมาดูแลยายและตอบแทนบุญคุณของทุกคนในหมู่บ้านได้อย่างแท้จริง หลังจากได้พูดคุยกับยายจัน มะลิก็ตัดสินใจได้ในที่สุด เธอรู้ว่าหนทางที่ดีที่สุดที่จะตอบแทนความรักและความเสียสละของยาย คือการทำตามความฝันที่ยายได้วาดไว้ให้ มะลิตัดสินใจที่จะไปเรียนแพทย์ เพื่อกลับมาเป็นหมอรักษาคนในหมู่บ้าน และดูแลยายจันให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ มะลิเก็บข้าวของใส่กระเป๋าด้วยความรู้สึกที่ปนกันไปทั้งความดีใจที่กำลังจะได้เริ่มต้นการเดินทางครั้งใหม่ และความอาลัยที่ต้องจากบ้านและยายอันเป็นที่รัก ในเช้าวันเดินทางมะลิก้มลงกราบเท้าของยายจัน ยายจ๋ามะลิจะตั้งใจเรียนให้เก่งที่สุด จะรีบเรียนให้จบแล้วกลับมาดูแลยายนะจ๊ะ ยายจันยิ้มทั้งน้ำตาแล้วกอดหลานสาว ด้วยความรักและความภาคภูมิใจ ไปเถอะลูก รักษาตัวนะ ยายจะรอนะ การจากลาเป็นไปอย่างอบอุ่น มะลิเดินทางออกจากบ้านเกิดไปสู่เมืองใหญ่เพื่อไล่ตามความฝัน การเรียนแพทย์นั้นยากลำบากอย่างที่เธอคิดไว้ แต่ทุกครั้งที่ท้อแท้ มะลิจะนึกถึงใบหน้าของยายจันคำพูดให้กำลังใจของคุณครู และความหวังของชาวบ้านทุกคนในหมู่บ้าน สิ่งเหล่านี้เป็นเหมือนพลังวิเศษที่ช่วยให้มะลิมีกำลังใจที่จะสู้ต่อไป หลายปีผ่านไป มะลิเติบโตเป็นบัณฑิตสาวเต็มตัวในชุดครุยสีขาว เธอเรียนจบเป็นคุณหมอได้อย่างสมความตั้งใจ วันนี้เป็นวันที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเธอ เพราะนอกจากจะเป็นวันรับปริญญาแล้ว ยังเป็นวันที่เธอจะได้กลับบ้านไปหายายอันเป็นที่รัก มะลิตั้งใจว่าจะรีบกลับไปหายายให้เร็วที่สุด เธอตื่นแต่เช้าตรู่เพื่อเดินทางกลับบ้านเกิด ภาพความทรงจำในวัยเด็กผุดขึ้นมาในหัวตลอดเส้นทาง เธอคิดถึงรอยยิ้มอบอุ่นของยายจัน คิดถึงอ้อมกอดที่ปลอบประโลมใจในยามที่ท้อแท้ และคิดถึงคำพูดให้กำลังใจของยายที่ทำให้เธอมีวันนี้ เมื่อเดินทางมาถึงหมู่บ้าน ทุกสิ่งดูเปลี่ยนแปลงไปบ้าง แต่ก็ยังคงความสงบและเรียบง่ายเหมือนเดิม มะลิรีบมุ่งหน้าไปยังกระท่อมหลังเก่าริมลำธารด้วยหัวใจที่เต้นรัว เมื่อไปถึง มะลิเห็นกระท่อมยังคงตั้งอยู่ที่เดิม แต่เงียบสงบกว่าที่เคย เธอเรียกชื่อยายจันอยู่หลายครั้ง แต่ไม่มีเสียงตอบรับ ในใจของมะลิเริ่มรู้สึกกังวล เพื่อนบ้านที่รู้จักกันตั้งแต่เด็กเดินออกมาจากบ้านของเธอ แล้วเข้ามาทักทายมะลิ หนูกลับมาแล้วเหรอลูก ยายจันคงดีใจน่าดู มะลิถามเพื่อนบ้านด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ ยายอยู่ไหนเหรอคะ ทำไมมะลิเรียกแล้วไม่ตอบ เพื่อนบ้านมองมะลิด้วยแววตาที่สงสารและจับมือมะลิไว้แน่น ยายจันเสียไปเมื่อปีที่แล้วจ้ะ เสียเพราะอาการชราภาพ ยายจากไปอย่างสงบ คำพูดของเพื่อนบ้านดังก้องอยู่ในหัวของมะลิ ข้าวของในมือร่วงหล่นลงพื้น น้ำตาของมะลิไหลอาบแก้มด้วยความเสียใจ เธอได้แต่ร้องไห้อย่างเงียบๆพร้อมกับรำพึงในใจ ว่ามะลิกลับมาแล้วนะยาย มะลิเป็นหมออย่างที่ยายอยากเห็นแล้ว มะลิเดินเข้าไปในห้องนอนเล็กๆของยาย หยิบรูปถ่ายของยายจันขึ้นมากอดไว้แน่น แม้จะไม่ได้กลับมาทันเวลา แต่เธอก็รู้ดีว่าความรักและความห่วงใยที่เธอมีให้ยายไม่เคยเปลี่ยนแปลงไป มะลิยังคงนั่งนิ่งอยู่ในกระท่อมหลังเก่า กอดรูปถ่ายของยายจันไว้แนบแน่น หัวใจของเธอเต็มไปด้วยความเศร้าโศก แต่แล้วเพื่อนบ้านคนเดิมก็เดินเข้ามาหาเธออีกครั้ง พร้อมกับยื่นสมุดบันทึกเล่มเล็กๆที่มะลิคุ้นตาให้ ก่อนที่ยายจันจะจากไป ยายฝากสมุดเล่มนี้ไว้ให้หนูนะ เพื่อนบ้านพูดด้วยน้ำเสียงปลอบโยน ยายบอกว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ขอให้มะลิเดินไปข้างหน้าต่อไป อย่าได้ท้อแท้กับโชคชะตา มะลิเปิดสมุดบันทึกเล่มนั้นออกด้วยมือที่สั่นเทา หน้ากระดาษแต่ละหน้าเต็มไปด้วยข้อความที่ยายจันเขียนถึงเธอ ข้อความสุดท้ายเขียนไว้ว่า ยายภูมิใจในตัวหนูมากนะมะลิ หนูคือแสงสว่างในชีวิตของยายเสมอ ต่อจากนี้ไป ไม่ว่าหนูจะเจออุปสรรคอะไร ยายจะคอยเฝ้าดูความสำเร็จของหนูอยู่บนฟ้าเสมอ ขอให้หนูเป็นหมอที่ดีนะลูก รักษาคนป่วยให้หาย สร้างคุณประโยชน์ให้แก่สังคม ยายเชื่อมั่นว่าหนูจะทำได้ น้ำตาของมะลิไหลรินอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะความเศร้าโศกเพียงอย่างเดียว แต่เป็นน้ำตาแห่งความซาบซึ้งใจ และกำลังใจที่ยายทิ้งไว้ให้ เธอเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าแล้วยิ้ม มะลิจะทำตามที่ยายขอ มะลิจะเป็นหมอที่ดีให้ได้ มะลิกลับจากบ้านเกิดมายังโรงพยาบาลเอกชนในเมืองใหญ่อีกครั้ง เธอสวมเสื้อกาวสีขาว และเดินตรวจคนไข้ด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม ทักทายผู้ป่วยและพูดคุยกับเพื่อนร่วมงานเหมือนเช่นทุกวัน แต่ในใจของมะลิยังคงคิดถึงยายจันอยู่เสมอ ทุกการกระทำและทุกคำพูดของยาย ยังคงเป็นแรงผลักดันให้มะลิทำงานอย่างเต็มที่ และเธอก็กลายเป็นคุณหมอที่เก่ง และเป็นที่รักของคนไข้และเพื่อนร่วมงานทุกคน วันหนึ่ง มีครอบครัวหนึ่งพาคุณยายวัยชรามาที่โรงพยาบาล คุณยายมีอาการคล้ายกับยายจันของเธอเมื่อตอนที่ยังไม่สบาย มะลิจึงดูแลคุณยายท่านนั้นเป็นพิเศษ ด้วยความเอาใจใส่และอ่อนโยน เหมือนกับที่เธอเคยทำกับยายของเธอเอง มะลิใช้ความรู้ความสามารถทั้งหมดที่มีเพื่อรักษาคุณยายท่านนั้นอย่างเต็มที่ จนอาการของคุณยายดีขึ้นและสามารถกลับบ้านได้ ก่อนกลับคุณยายและครอบครัวได้เดินเข้ามาขอบคุณมะลิด้วยความซาบซึ้งใจ มะลิยิ้มและพูดว่า คุณยายไม่ต้องขอบคุณหรอกค่ะ หนูแค่ทำหน้าที่ของหนูอย่างเต็มที่เท่านั้นเอง และเมื่อเดินกลับมาที่ห้องทำงาน มะลิก็นึกถึงรอยยิ้มของคุณยายจันในวันวานขึ้นมา แม้ว่ามะลิจะไม่ได้อยู่กับยายจันในวันสุดท้าย แต่ความรักและความผูกพันที่เธอมีต่อยายยังคงอยู่เสมอ และเธอก็เลือกที่จะส่งต่อความรักและความห่วงใยนี้ ไปให้กับผู้ป่วยทุกคนที่เธอรักษา เพื่อเป็นการตอบแทนบุญคุณและทำตามคำสัญญาที่ให้ไว้กับยายจันอย่างแท้จริง หลายปีผ่านไป คุณหมอมะลิกลายเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่มีชื่อเสียงในโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งในเมืองใหญ่ เธอได้รับเงินเดือนสูง และมีชีวิตที่สุขสบาย แต่ในใจของมะลิยังคงรู้สึกว่างเปล่า เธอคิดถึงกระท่อมหลังเก่าริมลำธาร คิดถึงรอยยิ้มของยายจัน และคิดถึงชาวบ้านในหมู่บ้านของเธอ วันหนึ่งเธออ่านข่าวเกี่ยวกับโครงการแพทย์อาสาที่ไปดูแลชาวบ้านในพื้นที่ห่างไกล ภาพในอดีตฉายชัดขึ้นมาในใจของเธอ ภาพตอนที่เธอต้องเดินทางไปหายาสมุนไพรบนยอดเขาเพื่อรักษายาย ภาพความรักความห่วงใยที่ชาวบ้านมีให้เธอ และคำสัญญาที่เธอเคยให้ไว้กับยายจันว่า เธอจะเป็นหมอที่ดี และดูแลชาวบ้านทุกคน ในที่สุดมะลิก็ตัดสินใจครั้งสำคัญที่สุดในชีวิต เธอลาออกจากโรงพยาบาลเอกชนในเมืองใหญ่ และเดินทางกลับบ้านเกิดเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ในฐานะ หมออนามัยประจำหมู่บ้าน เมื่อมะลิกลับมาถึงหมู่บ้านทุกคนต่างดีใจและต้อนรับเธออย่างอบอุ่น มะลิเริ่มต้นทำงานในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลเล็ก ๆ แห่งหนึ่ง เธอตั้งใจทำงานอย่างหนัก ใช้ความรู้ความสามารถทั้งหมดที่มีเพื่อดูแลสุขภาพของชาวบ้านทุกคนอย่างเต็มที่ มะลิรู้สึกถึงความสุขที่แท้จริงในชีวิต เธอได้ทำตามความตั้งใจของตัวเอง ได้ดูแลคนในหมู่บ้านที่เธอรัก และได้สานต่อความฝันของยายจันให้เป็นจริง ทุกครั้งที่เธอเดินตรวจคนไข้ มะลิจะมองขึ้นไปบนท้องฟ้าแล้วพูดในใจว่า มะลิกลับมาแล้วนะยาย มะลิจะอยู่ที่นี่ และจะดูแลทุกคนให้ดีที่สุด เหมือนที่ยายเคยดูแลมะลิมา เรื่องราวของเด็กหญิงมะลิผู้ยอดกตัญญูจึงกลายเป็นนิทานที่มีชีวิต เป็นบทเรียนสอนใจให้คนในหมู่บ้านได้รู้ว่า ความกตัญญูเป็นสิ่งสำคัญ และไม่ว่าเราจะประสบความสำเร็จมากแค่ไหน เราก็ไม่ควรลืมบ้านเกิดและคนที่เรารักของเรา